สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์ให้เราด้วยนะ เพราะเป็นกำลังใจและคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมตื่นนอนมาปุ๊บก็นี่เลยมาเจอกล้วยไม้นะครับผมม่อนไข่นะครับผมฟอร์มใหญ่กอ อันนี้ผมเอามาปลูกให้นะครับผมคุณภริยาเอามาปลูกให้นะครับ แบบนี้ติดขอนให้เรียบร้อยพร้อมแขวนเลยนะครับผมพร้อมแขวนเลยนะครับผมเอื้องม่อนไข่นะครับผมงานกอสวยเลยกอนี้พร้อมส่งนะครับผมในราคา 1,100 บาทนะครับผมม่อนไข่ ใครสนใจไม้ที่พร้อมแขวนเลยรอชมดอกนะครับผมกอนี้ผมปลูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 กอนี้เพียง 1,100 บาทรวมส่งนะครับผมยังไงใครสนใจเอื้องม่อนไข่นะ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ใบสวยสดนะครับผมเซตนี้เพียง 1,100 นะครับผมใครสนใจ add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ครับ สวัสดีครับ